ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากรพุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตปกรณ์พิเกตครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ TwoToneTalk ค่ะ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
เราต้องเข้ารายการใหม่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ว่าพูดไม่เหมือนเดิม
เอาได้ได้มันยังมันไม่มีอะไรซ้ำกันเขาจะได้รู้ว่าเราไม่ได้แบบใช้
อ่า
jingle
อ่า
เราพูดสดทุกครั้ง
แล้วก็ผิดทุกครั้งด้วยนะ
ไม่เป็นไร ลองดูว่าเนี่ยตั้งแต่เทปที่เริ่มอ่านสปอตแบบเนี้ย
อ่า
ลองถ้ายังไงสถานีลองไปทำแคมเปญดูก็ได้ครับแล้วแข่งคุณผู้ฟังมาดูว่าแต่ละสัปดาห์ error ตรงไหน
จริงๆ ผู้จัดผู้ดำเนินรายการคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้อ่านก็ได้
เขาไม่ต้องอ่านแล้วล่ะคงเขาคงแบบ
เขาอาจจะเขาอาจจะจำได้ เออจะบ้าแต่เรา
ฝังเข้าไปใน cerebrum แล้ว
แต่เราเนี่ยจำไม่ได้ที
เราไม่มีไง cerebrum อ่ะ
อ๋อ
เราไม่ได้ใช้นิวเคลียสในการทำงานอะไรเลย
แล้วเราใช้อะไร
ไม่รู้
เอามาค่ะ สำหรับ อ๋อ สัปดาห์นี้ก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะ ตั้งแต่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ
ธันวาคม ไม่ได้แวะเข้าตรงนั้นเลย
เอ่อ เข้าสู่เดือนใหม่ของ เขาเรียกอะไรไหม เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี
อ่า
อ่า
จะหมดปีแล้ว
เออ เร็วจังอ่ะ
อีกแล้ว
อีกแล้ว ไม่ต้องมานั่งหาอะไรนะ New Year Resolution นะแบบว่า
อืม
ปีนี้จะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไร
จะทำอะไร
อะไรเงี้ย
ปีที่ผ่านมาได้ทำหรือยังบอกเลยว่ายัง
อ่า
ไม่ต้องถาม
เอาปี ปีที่ผ่านมาทำอะไรบ้างดีกว่า
แรกๆก็ แรกๆก็อยากจะอยากจะ
อ่า
อยากจะจดจำแหละหลังๆนี่มันว้าย
อืม อะไรกันนะกันหนาเงี้ย
เออยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เพียงพอ อ่ะไม่เป็นไรสัปดาห์นี้จริงๆก็มีเหตุการณ์จะบอกว่าตื่นเต้นก็ไม่เชิงผมว่าผมเฉยๆผมตื่นผมไม่ตื่นเต้นเลยนะ แต่พอผมมาอ่านหาข้อมูลดูก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เรื่องนี้มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่ อันตรายเหมือนกันนะ
อืม
ถ้าว่าไป อาจจะดูโมเมนต์มันอาจจะดูไม่มีอะไรแต่คือ คุณผู้ฟังเคยติดลิฟต์ไหมครับ
<laughs>
หนังที่เกี่ยวกับการติดลิฟต์มีสารพัดเลยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเวลาเวลาเราเห็นคนติดลิฟต์เนาะมันจะมีอย่างน้อยมันจะมีไฟ สว่างสว่าง
อ๋อ มันเรื่องไฟในตัว
อ่ะมันมันอาจจะไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นเรื่องการติดลิฟต์เพราะลิฟต์ขัดข้อง นึกออกไหมแต่ว่าเหตุการณ์ที่ผมเจอนี่คือ
อืม
เอ่อ หมาดๆสัปดาห์ถ้าถ้าถ้าสัปดาห์นี้ออกอากาศก็จะเป็นสัปดาห์ก่อน
แล้วอ่ะ สัปดาห์ก่อน
อ่าสัปดาห์ก่อน
เราต้องเท้าความให้คุณผู้ฟังฟังสักหน่อยไหม
ได้
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่จริงถ้าพูดไปเดี๋ยวจะเป็นภาพไม่ดีกับมหาลัยแต่ว่าไม่ได้โทษละกันเอาเป็นว่า
อ๋อ ไม่มัน มันก็เหตุเกิดขึ้นได้ เขาก็มีการเขาจะมีการดับไฟ
สุดวิสัยอ่ะ
ซึ่งจริง ๆ เขาก็แจ้งแหละ
แต่เราไม่รู้ไง
เออ แต่ว่าเราไม่รู้ <laughs> เขาก็ทำ
เออ
เขาก็มีการแจ้ง แต่เราไม่รู้ แสดงว่าเมื่อ
แปลกไหม
ตอนที่คุณตะเดินเข้ามา
ไม่มีอะไรเลย
Security หรือว่า รปภ. ของเราไม่ได้ ไม่ได้ทักใช่ไหม?
คือผมว่าเดินตอนที่เข้ามาเนี่ย
อา
คือด้วยความที่ผมมามาเช้ากว่าปกติด้วยอะ
เออ เนี่ย
ตั้งใจมาสอนแต่เช้าเลย
เออ
เออแต่พอเข้ามาเนี่ย
มีความมุ่งมั่น
มันมันจริงๆมันคงมีเขาลางแหละเราพอเขาทักเขาทักพูดประมาณว่าอาจารย์ไฟมันติดติดดับๆนะแต่เขาไม่ได้บอกเลยว่าเขาจะดับไฟ
อา อา
ถูกไหมแต่เขาว่าไฟมันติดติดดับดับๆนะว่าระวังว่าขึ้นลิฟต์มันจะค้าง
อืม อา อา
พูดทำนองนั้นน่ะ
อา
แต่ผมก็ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะติดจะดับไง
จะอา เพราะว่าตอนคุณตะมา มัน เหตุการณ์นั้นมันมันปกติ
ปกติเลยเออแล้วแล้วก่อนหน้าผมอ่ะมันเพิ่งมีลิฟต์ขึ้นไป
อ๋อ
คือมันแค่ก่อนหน้าผมแป๊บเดียวอ่ะมันมีเที่ยวนึงมันไปแล้วอ่ะ
อา
เออแล้วผมก็ยืน
เราพลาด เราพลาดเที่ยวนั้นไง <laughs>
ใช่ผมก็เลยยืนรออีกเที่ยวนึงอ่ะ
อา
ซึ่งระหว่างรอมันไม่มีอะไรแบบบุ๊บวับบุ๊บวับเลยก็ปกติดี
เออๆ อา
พอมันลงมาปุ๊บรอพอทักแค่นั้นแหละผมก็ขาหนึ่งอ่ะผมเข้าลิฟต์ไปแล้ว
อา ประตูเปิดแล้ว
อ่าเสียงก็ทักแว่วมาผมก็เลยอ้าวเหรอครับแล้วก็เดินเข้าไป
ลอยมา อา
ขาที่สองก็ก้าวตามไปอัตโนมัติ
ประมาณว่าโอเค คะ ครับ ๆ ๆ แล้วก็เข้าไปเลย อา
อะไรประมาณอย่างนั้น คือถ้าเป็นโหมดประมาณว่าอาจารย์จะใช้ลิฟต์เนี่ยผมก็อาจจะถอยกลับมาก็ได้
โอเค นี่เขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้พูดว่าอย่าใช้ไง
ใช่เขาก็แค่เตือน
เพราะ อา เพราะว่าก็ไม่ได้หน้าที่เขาที่จะต้องมาบอก หมายถึงว่า
นะเขา ไม่ไม่ผมผมเข้าใจได้แหละว่าเขาก็คงไม่คิดว่ามันจะค้างหรอก
เขาก็ เอ่อ เออ
แต่เขาก็อาจจะพูดในเชิงที่แบบว่ามันมันไฟมันมีปัญหานะ
อืม
ระวังว่าลิฟต์จะติด
อืม
ก็ด้วยความหวังดีแหละ
อืม
แต่ผมก็นั่นแหละอย่างที่บอกขาผมมันไปแล้วไง แล้วแล้วประโยคกับสิ่งที่เราเชื่อเอางี้ก่อนอันนี้คุณผู้ฟังเป็นก็เรียกเป็นเป็นต้นเขาเรียกอะไรเป็นเยี่ยงอย่างได้ถ้ารู้เนาะถ้ารู้อันนี้โชคดีว่าสุดท้ายปลายทางมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมัน
อา
มันปลอดภัย
อืม
มันก็เลยออกมาเล่าได้แต่คุณผู้ฟังถ้าสมมุติว่า in case แบบเนี้ยมีคนมาทักแบบเนี้ย
อืม
สักหน่อยก็ดี
หมายถึง
ถอยมาตั้งหลักสักหน่อยก็ดี
อา
เพราะว่ามันมีมันมีอาจารย์อีกคนหนึ่งที่ผมเจอ <laughs> ขึ้นชั้นสอง
อืม
จะขึ้นชั้นสองผมก็เอ้าไม่เดินไปด้วยกันเก็บเขาไว้หน่อย
อืม อา
แซวเขานิดนึง
อา เป็นไง?
ยังไม่ได้ยินเสียงรปภนะอันนี้เจอก่อนทักก่อนไออาจารย์คนนั้นบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินได้วิ่งพรวดขึ้นไปเลย
อา อา ขึ้นไปเลย ก็แค่ชั้น สอง ก็โอเค
ซึ่งไม่แน่ใจไงว่าเขารู้ว่าไฟมันจะดับหรือเปล่า
รู้ เขาแค่ชั้น สอง ไง เราก็เข้าใจ แต่ว่า แต่ว่า คุณตะจะไปชั้นไหน?
ผมไปชั้นสาม
อ๋อ แค่เหนือชั้น สอง ไป หนึ่ง ชั้น
เอาแต่เมื่อถ้าเป็น
จะไม่ได้ไปชั้น ห้า ห้องพักด้วยซ้ำ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะผมเดินผมเดินตลอด
เนี่ยไง แล้ว
แต่หลังจากนั้นน่ะหลังจากที่อย่างที่ที่เคยเล่าให้ฟังว่าพอไปเล่นกีฬามาแล้วเข่ามีปัญหาเนี่ย
อา ออด ๆ แอดๆเซฟเซฟ
อ่าผมก็เลยจะเก็บเข่าไว้นิดนึงถ้ามันเกินสองชั้นนะผมก็ขึ้นลิฟต์
อา
อะไรประมาณนี้เออพอขึ้นไปปุ๊บนั่นแหละไม่อยู่ระหว่างชั้นสองกับชั้นสามมาเลยเสียง
อาๆๆ <laughs> อุ๊ยทำเหมือนอะ
ประมาณนั้นเลยแบบ
เออ
แล้วก็ตัวโยกหน่อยเงียบ
ดีนะ
ทุกอย่างเงียบ
เออ
กิ๊บ
อืม
หันมีมีเอ่อเจ้าหน้าที่ชั้นจากชั้นเจ็ดอีกคนหนึ่งขึ้นมาพร้อมกัน
อ๋อมีมีเพื่อน
มีเพื่อนมีเพื่อน
ไอ้ยะ
คือเขาก็คง เขาก็คงซวยกับผมแหละ
ก็เขาต้องเขาต้องไปชั้นเจ็ดอ่ะ
จริงๆรอตั้งนานนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่จำได้ว่ารอลิฟต์ลงมานานมาก
อ่า
ลิฟต์ขึ้นไปชั้น เนี่ยชั้นห้าชั้นหกนั่นแหละแล้วมันก็ลงมานานนานแต่ก็ยังยืนรอสองคนอ่ะ
อ่า อ่า อืม อืม
ผมยังคิดอยู่เอ๊ะผมจะขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดไปเลยไหม
เขาอะแต่เขาอะเขาต้องขึ้นว่าเขาไปชั้นเจ็ด
แต่เขาต้องขึ้น เขาต้องขึ้นเพราะชั้นเจ็ดเออ พอมันลงมาปุ๊บก็เข้าไปสองคนนั่นแหละพอขึ้นไปชั้นสองต่อชั้นสาม
เอ่อขอโทษนะเดี๋ยวคนที่เข้าไปด้วยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อ่า
คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเป็นผู้หญิงอะจีบไปแล้ว
ถ้า เดี๋ยว
สานสัมพันธ์เลย เน่ไม่ต้องเว้ย
<laughs>
ขอเวลาสักแป๊บ
เออแต่ตอนแหกลิฟต์ออกมานี่ คุณตาปีนก่อนเลยนะปีนปีนหนีขึ้นมาขึ้นก่อนครับผมทิ้งให้ทิ้งให้พี่ผู้หญิงน้องผู้หญิงอยู่ข้างหลังไปก่อน
ไม่มีไม่มีมันมันไม่
ผมต้องรีบขึ้นไปก่อนครับเพื่อที่จะได้ขึ้นมาช่วยคุณอ่าไม่ใช่เหรออ๋อนี่ดูดูหนังไปหน่อย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
อ่ะแล้วไงต่อ
ไม่ก็มีสองบังเอิญว่ามีสองคนแต่ไม่รู้จักกันไงก็คือก็
โมมอง
ผมก็เลยชวนเขาคุย
จับมือกันงี้เลยป่ะจับมือ
ไม่ไม่ไม่ผมพูดตรงผมว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยผมไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเพราะว่า
อ่าก็รู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาช่วยแหละมันไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่า
อืมมัน มันคงมันคงด้วยความที่ว่า เอ่อตึกเรามันคนเยอะมั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้อยู่ เชื่อว่ายังไงตัวเองก็ไม่พ้นชั้นสามอ่ะเพราะว่ากดชั้นสามไง
อ่า อ่า
ยังไงมันก็ไม่เลยไปชั้นห้าชั้นหกหรอก
แต่เขากดชั้นเจ็ดไง
อันนั้นเรื่องของเขา แต่ประเด็นคือถ้าไม่ติดชั้นชั้นบนบนน่ะอีกเรื่องหนึ่งนะอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> อ๋อ กลัวติดชั้นบนบน
ไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าไปอยู่บนบนมันคนมันจะไม่ไม่รู้อยู่ตรงไหนไง
อืม
แต่ตอนเนี้ยพอบังเอิญว่าติดอยู่ชั้นใกล้ๆคืออย่างน้อยก็ไม่เกินชั้นสามผมเลยผมเลยไม่รู้สึกว่ามันมีความน่ากลัวอะไรมีความเสี่ยงอะไรผมก็เลยแค่แบบเออก็ยืนสบายๆชิวๆไป
อืม อืม อืมอืม
แต่มันมืด
อืมมันแค่มืด
มันมันมีปัญหาคืออันที่หนึ่งคือมันมืดเพราะว่าไฟมันดับ
อ่ะ
อ่ะอย่างที่เราบอกว่าถ้าถ้ามันเป็นในหนังอ่ะประเภทที่แบบลัดเอ่อลิฟต์ขัดข้องอ่ะ
อ่ะ อืม
ไฟมันอาจจะติดก็ได้
อ่า
ถูกไหมไฟมันอาจจะยังสว่างอยู่
อันนี้มันไม่ใช่ลิฟต์ขัดข้องอันนี้มันไฟดับอืม
ใช่ เออคือหมายถึงว่าไฟยังสว่างอยู่เครื่องปรับอากาศยังทำงานอยู่แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีเลย
อ่า คือเขาไฟดับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ไม่ทำงาน
อ่าไฟมันดับ ใช่
ทั้งลิฟต์ทั้งแอร์ทั้ง อะอะไรนี่
ใช่ไฟมืดแอร์ไม่มี
อืม หายใจไม่ออก
แต่ยังพอหายใจได้อยู่
อ่า
แต่มันร้อน
อ่า
เพราะว่าห้องมันคำคำว่าลิฟต์มันก็เหมือนกับเซฟอ่ะ
อ่าใช่ใช่
มันเป็นตู้เหล็กอ่ะเออมันก็เลยร้อนก็เลย ก็เลยชวนคุย <laughs> ระหว่างรอ คือมันก็จะยืนมาคู่แบบ เก่งอยู่สองคนอ่ะ
แล้วเขาว่าไง
เขาก็คุยก็ก็ก็ถามก็คุยจะไปไหนครับอะไรเงี้ยไปชั้นเจ็ดครับอะไรเงี้ย
อา อา เป็นอาจารย์ เจ้าหน้าที่
เขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกเป็นเจ้าหน้าที่
อา
เราก็เลยไม่เอาไม่เป็นไรก็ก็คุยกันไปรอสักพักหนึ่งก็บอก
อืม
เดี๋ยวคงมีคนมาช่วยครับไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหรอกอะไรเงี้ยก็
อา อา
แต่เท่าที่เช็คอะเท่าที่จำได้คือมีแต่ผมนะที่กดมือถือ
แล้วเขาไม่กดอะไรเลยเหรอ?
ปุ๊บเหมือนเขาไม่กดอะไรเลยเขานิ่งกว่าผมอีก
เขาก็เห็น เขาอาจจะเห็นคุณตะกดแล้วไง
เออคือผมอะต้องกดมือถือเพื่อบอกเด็กว่า
อา ผมจะไปช้าเอ๊ยไม่ใช่ผมอะติดลิฟต์อยู่
อ่ะผม ผมมาถึงแล้วชั้นสามอ่ะแต่ผมอยู่ในลิฟต์
อา <laughs> ยังไม่ถึงชั้น สาม ด้วย สองครึ่ง
ผมเชื่อว่าผมถึงแล้วตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ โอเค
ผมเชื่อว่าผมถึงแล้วผมเลยบอกว่าผมมาถึงชั้นสามแล้วผมออกไม่ได้เพราะผมติดอยู่ในลิฟต์
อา
ถ้าใครเห็นข้อความเนี่ยช่วยไปบอกฝ่ายอาคารให้มาช่วยหน่อยเออ
เด็ก
สิ่งที่นักศึกษาตอบกลับมาสติกเกอร์หน้ายิ้มหมดเลย
<chuckles> ดีใจ
เออ
<laughs>
เห็นได้ชัดว่ามันคิดกับเรายังไง
เดี๋ยว
นะอ่ะจะไปเข้าเรื่องก็ยังไม่ได้
ว่า <chuckles> เดี๋ยว
ต้องเบรกแล้ว
เดี๋ยวเราพักสักครู่มาดูว่าคุณตะเอาชีวิตรอดมาได้ยังไงนะ
ครับผม
<chuckles>
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม อาร์ เอ็ม ยู ที Moving Towards Innovative University
กลับเข้าสู่ สู่ <laughs> กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ TwoToneTalk ค่ะ ต้องตัดไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนอะ <chuckles> ของสดของสด
เนี่ยดีละอันนี้ดีอันนี้ดี
<chuckles>
ทั้งรายการอันนี้ดีสุดละ กลับเข้าชู <laughs> ดีไม่ใช่กลับเข้าชูรายการซ่วงที่สองอ่ะ <laughs>
<laughs>
โอ้ย
เอาไป <chuckles>
นี่จัดโดยครูบาอาจารย์จริงวะเนี่ย
ใช่ ครูบาอาจารย์อีกหนึ่ง เป็นรองช้ำอีกหนึ่ง ลิฟต์ติดลิฟต์ ลิฟต์ค้าง โอ้แต่ละคน
คุณลองไปกดดูนะไปกดรายการเนี่ยรายการจากสถานศึกษาชาวบ้านเขา
อ่าอ่า
คุณลองไปกดฟังดู
อ่า
เขาไม่มีอะไรแบบนี้หรอก
เหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาอย่างเงี้ยเหรอ
คือคือเขาก็จะมีมาดเขาก็จะมีทรงของเขาที่แบบเออ
อ๋อ อ่ะตายละขอโทษค่ะ
educate กันเต็มข้ออะ
อ่ะ เอามา เข้า
เราเนี่ยตรงไหน
เข้าเรื่อง educate เลยอยากจะ educate
อ่ะ educate เลยเดี๋ยวยังไม่ออกเลยเมื่อกี้
อ่ะ ยังไง
ยังคาลิฟต์อยู่เลย
ยังอยู่ในลิฟต์ อ่ะทีนี้ทำไงล่ะ
อ่า คือผมอ่ะอย่างอย่างที่บอกว่าคิดว่านะเวลารวมๆตอนที่ติดในลิฟต์ประมาณสัก
อ่า
ไม่เกินสิบห้านาที
อู้เร็วมาก ถ้าพูดถึงนะ
แต่จริงๆจริงๆถ้าถ้าใครกลัวที่แคบผมว่านาน
อ๋อ อ่ะ ถูก ถ้าเป็นโรคแบบพวกอะไรนะ
อ่านึกไหมมันมันมืดมันแคบเนี่ยอาจจะนาน
คลอสโตโฟเบีย อะไรของเขาที่เขาเป็นโรคกลัวที่แคบ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าอยู่คนเดียวผมว่าอาจจะอาจจะมีอาการก็ได้นะ
อาจจะเหงาเหงา
ใช่อันนี้มัน
อาจจะพูดกับตัวเอง
คือคือเราแค่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราเรากดไฟขึ้นมาจากมือถือ
อ่า
มันจะเป็นแหล่งความสว่างเดียวของมือถือของของในลิฟต์
อืม
พอกดสว่างปุ๊บเรายังเห็นมีคนยืนข้างหลังเรา
หนึ่งคนเอ๊ะ
อ่า
หรือสอง
แต่ถ้าเกิดว่าเราแล้วเราอยู่คนเดียวสมมติเราอยู่คนเดียวแล้วมืดๆอ่ะแล้วเรากดขึ้นมาปึ้งตอนแรกไม่มี
<laughs> แล้วเรากด แล้วเราเห็น คนอยู่ข้างหลัง <laughs>
กดดีกดดีอุ้ยเงาไข่หวา อะไรเงี้ย
อาจจะเกิดอาการหลอน
เออมันอาจจะรู้สึกว่า
คิดไปเอง
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันนี้ก็ได้แต่อันเนี้ยมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีปัจจัยในในการทำให้ผมรู้สึก ไม่สบายใจอ่ะอย่างนี้แล้วกัน
อืม
ก็ก็อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งก็จะมีเสียงคนมาเคาะประตูข้างนอก
อืม
กึ่งกึ่งกึ่งเนี่ยประมาณว่า มีใครอยู่ไหมเนี่ย
แล้วพอถามพี่เนตร พี่เนตรบอก อ๋อ ผมไม่ได้เคาะ
สบายใจไปผมก็ผมว่าผมก็เคาะคืนว่ามีครับอะไรอย่างนี้แต่เหมือนข้างนอกเขาจะไม่ได้ยินเสียงผม
<laughs> อา อ้าว โอ้โฮ ลิฟต์ดีขนาดนี้
เอออันนี้แปลกเหมือนกันนะแปลกเหมือนกันคือข้างนอกอ่ะตะโกนเข้ามาด้วยความที่ว่าเขาอาจจะเปิดประตูแล้วไงประตูข้างนอกอ่ะง้างเอาไว้แล้วก็พอพอตะโกนออกมาเสียงมันเข้ามาข้างในแต่ว่าข้างในเราเนี่ยประตูมันปิด
เก็บเสียง ง้างอะเหรอง้างอา อา อา โอเค
เลยไม่แน่ใจว่ามันสะท้อนยังไงหรือเปล่า
อือ ๆ ๆ
แต่ผมว่าพยายามตอบเขากลับไปเขาไม่ได้ยินเสียงผมแต่เขาได้ยินเสียงที่ผมเคาะนะแปลว่าอยู่อ่าโอเคมีคนติดอยู่แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็นู่นนี่นั่นเขาพอเข้าหน้ามาใกล้ถึงจะได้ยินผมก็บอกว่าผมเองเอ้าอาจารย์ไปทำอะไรข้างใน
ค่ะ อืม อืม อา <laughs> มาสอนหนังสือมั้ง <chuckles>
เอ อก็คิดว่าจะตอนแรกก็จะไม่เข้าแหละอืมแต่อยากคุยไงก็เลยเข้ามาอยู่ในนี้
มี มีคนทักแล้วด้วยเออ
เออ <laughs> ก็นั่นแหละก็ก็สักพักหนึ่งก็บอกเออรอสักครู่เออแป๊บหนึ่งอย่าอย่าตื่นเต้นอย่าตกใจอะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นรูปแบบการฝึกของเขานะ
นี่ อา ๆ
แต่จริงๆผมอ่ะก็ก็ตั้งคำถามตัวเองเหมือนกันนะว่าผมควรตกใจหรือเปล่าวะ
เออ
นึกออกไหมคือคือไอการติดลิฟต์มันอาจจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่กว่าที่คิดก็ได้
อ๋อ
นึกออกไหมคือแค่แค่แต่ตอนนั้นผมแค่ไม่รู้สึกว่าผมมีความเสี่ยงอะไร
อ๋อ ๆ แต่ แต่ถ้าเป็นดิฉันอะ ดิฉันนั่งแล้ว เพราะว่าเจ็บเท้า <laughs>
อ่ะใช่ลองช้ำลองช้ำกินอยู่แต่มันมีข้อ
นั่งก่อนนั่งก่อน
มันมีกติกาที่บอกไว้นะว่าไม่ควรนั่งอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เหรออา อ๋อโอเค อา เห็นไหม ผิดเลยเนี่ย
ซึ่งซึ่งผมบังเอิญว่าผมไม่ได้ทำอะไรไง
อานา
ผมยืนเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้เอาเอาให้ตัวรอดก่อน
กติกาเขาว่าไงซิไหนมาซิยังไปไม่ถึงเหรอ? อ๋อ โอเค
อ่ะ สักพักหนึ่งเขาก็เขาก็งัดประตูปุ๊บ
เออ
หมายถึงว่าอ่าพอเขาง้างของเขาเรียบร้อยเนาะเขาก็มีเสียงบอกมาโอ๊ยเปิดไม่ได้เนี่ยมันอยู่ตรงกลางชั้นพอดีเลย <laughs> สบายใจได้ยินอย่างนี้ก็สบายใจ
เออ นี่ที่หัวเราะนี่ไม่ได้หัวเราะเยาะคุณตะนะแต่ว่า
เข้าใจเข้าใจ มัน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 
เลยจุดนั้นไปแล้ว
หมดโมเมนต์ที่มันต้องต้องอะไรละผมยังรู้สึกผม
อา นี่มาเล่าแบบขำ
ขำตัวเองเลยเออ
ๆเออ
เพราะงั้นตอนเปิดออกมาเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้คำว่าอยู่กลางอยู่ตรงกลางชั้นมันน่ากลัวยังไง
อา
เพราะเข้าใจว่ามันคงมีระบบ safety ที่ทำที่ลิฟต์มันจะอยู่อย่างนั้นมั้ง
อา ๆ ๆ
จนกระทั่งพอเขางัดอ่ะความช่วยเหลือมาครบเนี่ยมาครบเนี่ยเขาเขาเสียเวลานิดนึงที่ต้องไปเอาอ่าบันไดไปหาบันไดมารับ
อา
หวังดี
อา
อ่าหวังดีเพราะว่ามันมันเป็นช่องระหว่างกลางพอดี
อา
ถ้าถ้าจะกระโดดลงเดี๋ยวจะหกล้มหัวแตกอะไรกันเนี้ยเพราะงั้นเขาเลยเอาบันไดมารับ
อืม อา
อ่าพอมีบันไดปุ๊บเขาก็งัดปุ๊บเขาก็บอกว่าอาจารย์รีบออกมาเลยถ้าไฟมาเดี๋ยวเดือดร้อน
โอ้ อ๋อ ๆ ใช่ ๆ ๆ
ผม
โอ้โฮ
ภาพเนี่ยมาเลย
โอ้โฮ ร้อนเลยนะ
Resident Evil
เออ
กำลังคลานออกจากลิฟต์แล้วมันแทดขึ้นมาเนี่ย
เออ
ว้าว
ใคร ใครออกมาก่อนระหว่างคุณตะกับ
แน่นอนผมแมนขนาดนี้
เออ
คนแรกอยู่แล้ว
ออกมาก่อน <laughs>
ไม่ตอนแรกผมว่าจะให้เขาออกก่อน
อา
ผมด้วยความที่ว่าสนิทกันกับเนตรเนี่ยรู้จักกันเพราะงั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้เขาออกก่อน
อา
แต่เนตรพี่เนตรเขาบอกว่าจะรีบออกมาเลย เดี๋ยวถ้าไฟติดมันจะมันจะ
อืม
มีปัญหาเออผมก็เลยไม่รู้คำว่ามีปัญหาคืออะไรเนาะ
ๆ ๆ อืม
ผมก็อ่ะไอ้นั่นไม่ขยับไปก่อนเลย
ทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างไง
ให้โอกาสแล้วนะไม่มาอีก
เออ ทำให้เขาดูว่าต้องปีนยังไง
มุดพรวดเลย
อะ ปรึ๊ด
รอด
เออ
แบบอย่างนี้แหละฮะ สู่โลกเว้ยเงี้ยพึบออกไปทั้งมือทั้งหัวทั้งขาออกไปหมดเลย ปัญหาคือผมมาเหยียบบันไดได้แล้วไอ้พี่เนตรมันยืนค้ำลิฟต์ไว้
เออ
ผมมาไปติดไอ้พี่เนตร ผมลงไม่ได้
จังหวะนี้คือต้องก้าวขึ้นหรือก้าวลงเพราะอยู่ตรงกลาง
อ่ามัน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 เหยียบบันไดแล้วก็ลงพื้นแต่ว่าระยะหมายถึงว่าจากบันไดกับพื้นมันก็สูงประมาณนึง
อา อา
ไอ้นั่นแหละพอผมก้าวลงมาเหยียบบันไดได้เนี่ยตัวผมมาติดกับพี่เนตรกับบันไดคือมันหนีบผมไว้ตรงกลาง
อืม
แล้วผมมาลงจากลงไปถึงพื้นไม่ได้
อา
ผมเลยตัดสินใจอ่ะโดดก็โดดวะจ้ำไปหนึ่งชั้น
อา
อ่ะก็ก็ลงพื้นได้
อา
พอดีอีกคนหนึ่งที่เขายังไม่ลงมาเพราะว่าเขาถือของพลุงพลัง
อา น้องที่ติดด้วยกันน่ะเหรออา
อ่าใช่เนตรเขาก็เลยบอกว่าส่งของมาเลยทิ้งของมาเลยอะไรเงี้ยเออประมาณอย่างนั้นก็สุดท้ายก็ออกมาได้
เอาของมาก่อนครับอา อืม อา
ทีนี้พอออกมาได้เนี่ยก็เลยมาหาข้อมูล
แสดงว่าตอนนั้นที่ดิฉันมาถึงอะ เห็นคุณตะอยู่ข้างหน้าลิฟต์ ก็คือขึ้นมาแล้วออกมาแล้วเรียบร้อยโอ้ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาแล้ว
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่งั้นจะไปช่วยกดยิ้ม หน้ายิ้ม
จ้ะดีใจ มีแต่คนยิ้มให้
เพราะดิฉันนะคะคุณผู้ฟัง ดิฉันเดินค่ะ จากชั้น หนึ่ง ขึ้นชั้น ห้า
ใช่เห็นอยู่เห็นสภาพอยู่
<laughs>
เดินย่องกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งมา
เจ็บเท้าน่าดู <laughs> อา
ลองช้ำซะด้วย อ่ะมีข้อมูลจากไทย พี บี เอส ครับเขาพูดเรื่องของการปฏิบัติตัวเมื่อลิฟต์ค้างห้าข้อซึ่งจริงๆผมก็ย้อนกลับมาเช็คตัวเองเหมือนกันนะว่า
อาครบไหม?
ผมอยู่ในเงื่อนไขนี้หรือเปล่าอันที่หนึ่งเขาบอกว่าตั้งสติเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินใดๆการตั้งสติคือสิ่งจำเป็นอันดับแรกที่ต้องทำนะครับอย่าตื่นตระหนกตกใจให้พยายามหายใจเข้าออกเป็นจังหวะซึ่งผมก็
อา อา อืมอืม หายใจเข้า นับ หนึ่ง
ผม
หายใจออก
<laughs> ไม่ขนาดนั้นคือด้วยความที่ว่ามันมันไม่ถึงขนาดหัวใจเต้นมั้งมันเลยไม่ได้หายใจแรง
อา
แต่ว่าผมก็พยายามเช็คนะว่ามันมีอากาศไหมเออเพียงแต่ว่าหายใจได้ยังรู้สึกว่าหายใจได้เพียงแต่ว่ามันร้อน
อืม อาๆ ๆก็เป็นไปได้
เออแค่มันแค่มันร้อน
เพราะว่าไม่มีอากาศถ่ายเท มันไม่มีอากาศ
แต่ว่าอากาศมันคงอากาศที่มันเก็บไว้ตั้งแต่แรกอ่ะเออมันยังพอพอใช้ได้อยู่
อืม
ปกติลิฟต์จะมีระบบความปลอดภัยสำรองและมีระบบระบายอากาศรวมทั้งไฟฉุกเฉินนี่คือพูดในแง่ดีนะว่ามันควรจะมี
อืม
ซึ่งไม่รู้มีไหม <laughs> แต่นั่นแหละมันหวังว่ามันจะมีอันที่สองคือปุ่มฉุกเฉินแน่นอน
อา ไม่มี
ถ้ามันมีไฟอ่ะมันคงจะกดได้ผมลองกดแล้ว
อา อา
เงียบกิ๊บทุกปุ่มเลย ไม่มาเลยเพราะว่ามันมีไฟมันไม่มีไฟให้กดไง ก็ไม่เป็นไรแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกความช่วยเหลือมาเร็วมากครับอันนี้ต้องต้องชม ต้องชมพี่เนตร ในลิฟต์ส่วนใหญ่จะมีปุ่มฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือเป็นรูปกระดิ่งหรือระฆังนะผู้โดยสารที่ติดลิฟต์ให้กดปุ่มเพื่อขอความช่วยเหลือ
อืม
แต่ในกรณีที่ปุ่มฉุกเฉินไม่สามารถใช้งานได้ให้พี่ตะโกนออกไป ผมยังไม่ทันตะโกน
ใช้ตะใช้วิธี Manual
ผมยังไม่ทันได้ตะโกนเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกพอมันมีเสียงถามหาเรื่องขอความช่วยเหลือ ผมก็เคาะกลับไปเออมันก็มันก็พอเป็นสื่อที่บอกกันได้เนาะห้ามงัดแงะประตูลิฟต์หรือปีนเพดานลิฟต์เด็ดขาดเพื่อป้องกันวงจรไฟฟ้าของลิฟต์จะเสีย
อืม
ทำให้การช่วยเหลือล่าช้าไปอีกก็ได้ อันเนี้ยตอนนั้นอ่ะมันมีมันมีโหมดที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะช่วยยังไง
อา
ผมก็แค่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะมายังไงวะ เคยดูหนังประเภทสไปเดอร์แมนที่มันมาจากทางเพดาน
ห้อยหัวลงมาเปล่า?
ผมผมก็คิดอยู่ว่า เฮ้ยหรือผมต้องปีนเพดานออกไปวะ
เออ
เออสไปเดอร์แมนจัดๆเลย ตอนนั้นน่ะ สุดท้ายก็ก็แหกปกติ
อืม
แหกประตูลิฟต์ธรรมดา สามโทรศัพท์แจ้งเหตุนะ มีปกติในลิฟต์จะมีโทรศัพท์ใช่ไหมแน่นอนแต่ผมไม่ได้
อืม
ลิฟต์เรามันมันเป็นเหมือนกับเป็นปุ่ม push to talk อะ
อืมอืม
ใช่ไหมมันมันไม่มีโทรศัพท์แล้ว
อืม
ก็เหมือนกัน
Push ได้เหรอ?
กดบ่ได้ <laughs> มันบ่ดัง แต่นั่นแหละถ้าโดยปกติถ้ามันมีก็ใช้สัญญาณพวกนี้ครับในการในการโทรแจ้งเหตุข้างนอก คือถ้าสมมุติอย่างที่บอกถ้าลิฟต์มันค้างหรือมันมีขัดข้องแต่ไฟมันยังติดอยู่อะ
อืม
ลิฟต์บางบางทีมันมีกล้องอยู่แล้วใช่ไหมมันจะมีกล้องที่เห็นคนในลิฟต์
อืม
มันจะมีระบบโทรศัพท์มันจะมีระบบขอความช่วยเหลือใดๆทั้งนั้นพวกนั้นทำได้อยู่แล้วแต่เนี้ย
อืม อืม
in case ว่าถ้ามันถ้ามันไม่มีไฟเลี้ยงอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบนึงอย่างที่ผมเจอ
อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณแจ้งข่าวได้ที่ควรแจ้งมีอะไรบ้างนี่จำไว้ก็ดีนะครับอันที่หนึ่งคือจำนวนผู้โดยสารที่ติดในลิฟต์มีกี่คน
อืม
มีผู้ได้รับบาดเจ็บไหม
อืม
ลิฟต์อยู่ชั้นไหน
อืม
กรณีที่มีหลายๆชั้น
อืม
เนาะแล้วก็หากไม่รู้ให้บอกว่าเรากำลังขึ้นหรือลงมาจากชั้นไหน
อืม
ก็ยังดีให้รู้ทิศทาง
อืม
dimension คงมันมันอาจจะเป็นเรื่องของว่าพอไฟมาแล้วลิฟต์มันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
บอกว่าห้ามใช้ไฟแช็กเด็ดขาดเพราะทำออกซิเจนหมดไวมากขึ้น
อืม
มันจะมีไหมแบบคนเจ๋งอะ
อยากสูบบุหรี่
ไม่ไม่แบบอารมณ์แบบเราต้องมีไฟนะแกลก
ไหม? อ๋อ
เผาออกซิเจนไป
<chuckles>
คนเจ๋งอะอันที่สี่อันนี้บังเอิญว่าทำพอดีเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดเขาบอกว่าให้พยายามอดทนรอความช่วยเหลือจากภายนอกให้มากที่สุดนะครับในขณะที่รอให้เคลื่อนไหวร่างกายให้น้อยที่สุดพูดให้น้อยอยู่เฉยๆนิ่งๆ
อืม อา นิ่ง ๆนิ่ง
หายใจช้าๆ
ๆ อา
หากใช้เสื้อผ้าหนาๆให้ถอดออกเพื่อไม่ให้ร่างกายร้อนอบอ้าว
ใช่
จนต้องหายใจเยอะๆ
อา
แล้วก็ข้อข้อห้าเมื่อกี้ที่คุณพลอยพูดมา
อาว่าให้ ไม่ให้นั่งใช่ไหม?
ใช่คนที่เป็นรองช้ำเนี่ยลำบากนิดนึงเขาบอกว่าอย่านั่งหรือนอน
อา เพราะ
เขาบอกเมื่อลิฟต์ค้างเนี่ยให้ผู้โดยสารยืนเกาะราวหรือยืนพิงผนังลิฟต์
อ๋อ เผื่อมันตก ลิฟต์มันตก
ใช่มันเผื่อมันเคลื่อนอย่านั่งหรือนอนเด็ดขาดเพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จากร่างกายออกมาจะลงสู่ที่ต่ำบางคนจะเชื่อว่าเหมือนกับตอนที่ไฟไหม้อะ
อา อ๋อ อืม อือ ๆ
ให้คลานต่ำๆเพื่อไม่ให้ก๊าซมันเข้าจมูก
อา
แต่อันนี้มันคนละเรื่องกัน
อา
กลายเป็นว่าพอเราหายใจมาก คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่อยู่ข้างล่าง
จะอยู่ที่ต่ำถ้าเรานั่งก็แปลว่าเราสูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
ใช่ประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็บอกว่าก๊าซออกซิเจนเนี่ยจะลอยตัวขึ้นสูงมากกว่าหากร่างกายรับคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปจะทำให้เราหน้ามืดวิงเวียนศีรษะจนหมดสติได้
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทราบไว้นะครับจะได้แบบเอาตัวรอดได้เพื่อเผื่อเวลาที่ติดลิฟต์
อืม อืม
ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกผมมาโชคดีตรงที่ว่าจำนวนคนมันไม่มากไม่น้อยเกินไป
อา
เนี่ยนึกอย่างเห็นในภาพเนี่ย
แต่ติดสัก สิบ คน
เออถ้ามันมีสักห้าคนแล้วอยู่ในห้องเล็กๆอ่ะ
อาแต่ถ้าวันนั้นสมมุติว่า
อู้
โอ้โฮ ลิฟต์ ลิฟต์แน่นนะ แต่ว่าเผอิญว่าลิฟต์ที่คณะเราก็ไม่เคยขึ้นทีหนึ่งแล้วเยอะ ๆ ไง จะแค่เวลามีงาน
มันอาจจะมีถ้าเด็กมา
หรืออะไรอย่างเงี้ย อ๋อ โอเค
เนี่ยอะไรอย่างนั้นก็
อืม อืม
ก็ถ้าเป็นยังไงก็จากนี้ไปครับเวลาขึ้นลงลิฟต์
ก็ระวังนิดหนึ่ง
เออดูทางหนีทีไล่นิดนึง
อา อา
คือการขึ้นกับคนเยอะๆที่แบบประเภทในหนังประเภทว่าต้องรีบไปแล้วเข้าไปแออัดกันมันก็มีจริงนะ
อา
อย่างในลิฟต์ที่สูงๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันค่อนข้างน่ากลัวถ้าถ้ามองในมุมเนี้ยว่าเออลิฟต์มันติดได้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะงั้นถ้าไงคุณผู้ฟังก็บริหารจัดการชีวิตให้ดีครับระวังตัวด้วยเดินทาง
อืม อา <chuckles> อา หมดเวลาแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สาระเต็มๆ
ใช่
<chuckles> เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
จ้ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.